หมอช้างเผยสองราศีมีเกณฑ์กระเป๋ารั่ว รายจ่ายจุกจิกถูกโกง ของมีค่าหาย ในช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยถึงดวงชะตาปี สองห้าหกห้า ดวงการเงินเดือนมกราคม ออกสตาร์ทต้นปีมีเกณฑ์กระเป๋ารั่ว มีรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยเข้ามาเต็มไปหมด เหมือนเป็นเงินก้อนเล็กๆแต่พอรู้ตัวอีกทีกลายเป็นหนี้ก้อนโต รายได้ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ระวังมีเกณฑ์เสียทรัพย์จากการถูกหลอกถูกโกง หรือของมีค่าหาย สำหรับสองราศีนี้ประกอบไปด้วย ราศีเมษ มีรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยเข้ามาเต็มไปหมด เหมือนเป็นเงินก้อนเล็กๆ แต่พอรู้ตัวอีกทีกลายเป็นหนี้ก้อนโต และราศีกรกฎ รายได้ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ระวังมีเกณฑ์เสียทรัพย์จากการถูกหลอกถูกโกง หรือของมีค่าหาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ